เดินทางไปด้วยกันสร้างทีมใหม่ๆหาผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมได้ตลอดครับ สวัสดีครับโค้ชเพชรธีรพลเอี่ยมโอฬารครับ ปัจจุบันเป็นพ่อบ้านครับและโค้ชจิตอาสา จุดเริ่มต้นการทำทีมฟุตซอลหญิงของผมก็คือ ตอน สองปีที่แล้วผมได้ไปสอนโรงเรียนประถมโรงเรียนหนึ่งผมเห็นเด็กผู้หญิงเขาเตะบอลผมก็เอ๊ะเด็กผู้หญิงเตะบอลแปลกดีผมก็ได้สอนทักษะพื้นฐานจับบอลแปบอลให้เขาจนวันหนึ่งเขาไปเห็นฟุตซอลเดินสายเขาอยากแข่งผมก็บอกให้เขารวมทีมไปแข่งโดยจะไปคุมดูแลให้ เขาก็เพื่อนๆกันแหละเขาชวนกันมาเล่นอะไรเงี้ยเห็นเขาเตะ เราก็พยายามหารายการต่างๆให้เขาได้เตะได้แข่งขัน ถามเขาว่าแพ้เยอะเป็นไรไหมบอกชอบอยากแข่งขันมันไม่มีรายการ โค้ชก็เพื่อนๆก็พยายามตั้งชมรมฟุตซอลหญิงขึ้นมาโดยจัดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันให้ฟุตซอลหญิงเป็นรายเดือนไปครับ ฟุตซอลหญิงนี่อุปสรรคค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากว่าตัวผู้เล่นนี่น้อยมากการรวมทีม เครื่องแบบการแต่งกายทักษะการเตะบอลก็ต่างกันแล้ว อย่างมาแข่งทีอย่างเงี้ยเรานัดกัน อุปกรณ์เครื่องแต่งกายก็ไม่พร้อมและการเดินทางถ้าทัวร์นาเมนต์ไหนเลิกดึกเดินทางไกลก็ลำบากครับ จังหวะเดียวเลยนะเบลถึงบอลก่อน ผู้ชายกับผู้หญิงนี่ต่างกันมากการเคลื่อนตัวฟุตซอลชายจะเร็ว ผู้หญิงนี่การเคลื่อนตัวจะช้าอย่างการแข่งขันถ้าแมตช์อย่างเข้าซอยลึกๆเดินทางไกลดึกก็จะไม่สามารถไปร่วมการแข่งขันได้ทำให้นักกีฬาเราน้อยลงไปอีกแล้ววันไหนเขาไม่สบายประจำเดือนมาก็ไม่ไหวเมื่อนักกีฬาเราน้อยตัวเลือกที่จะลงแข่งแล้วทำให้ทีมเราด้อยลงไปครับ ชอบเล่นฟุตบอลเรารักฟุตบอลมาตั้งนานพี่เริ่มทำทีมฟุตบอลชายตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้าจน สองห้าหกหนึ่ง สองปีที่แล้วพี่เจอ นักเรียนหญิงกลุ่มนี้ซึ่งเขาชอบเล่นฟุตซอลพี่ก็มีแรงสนับสนุนพวกเขาได้ครับผม ก็ดีใจนะครับคือกลุ่มนี้ก็ยังอยู่กับพี่อยู่เขารักในฟุตซอลพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันสร้างทีมใหม่ๆหาผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมได้ตลอดครับ โค้ชอยากให้แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เล่นกีฬาเนี่ยดีมากรู้แพ้รู้ชนะให้อภัยได้เพื่อนใหม่ๆครับผม